อ
ปลาในเรือด้วย
เดี๋ยวมันได้จังหวะไหม เอาลุดศอกไปยากไปยากไม่ต้องนะ
ไอ้พี่บ๊อบบี้มานะพี่บ๊อบบี้มานะ
อ่าบ๊อบบี้
โอ้
จำได้อยู่
เออพวกเฮ้ยมันโต๊ะเลยตั้งจาก
ว่าคนงานที่ไหนวะ
เด็กเวียดนามกู
ฮึบ ฮึบตกเหือกับบัดนี้เราเอา
โอ้ สวยงาม
พายไม่พูดอ่ะโอ้
เอาปลาออกก่อน
ครูสอนมือ
เอาปลาใส่กระติกกระมังไว้ดิ ปลาใส่กระมังไว้ดิ
ปลา
เอออยู่ใน
พายเรือเลย
มาดิคนนั้นเอามา
เอาขึ้นมาเอ็ตรงๆใหม่อันนั้นมันหลังโน้ต มันต้องจับเสื้อมาแก้เสื้อออกมันจะง่าย แก้ออกจากดองเลย